สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Doc กับ Cross Doc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV กันอีกครั้งนะเพราะพี่จะมีคอนเทนต์จัดอันดับของ hero ใน ROV ที่ไม่เหมือนใครเนี่ยมาให้ดูกันนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือจัดอันดับ hero ที่จงรักภักดีที่สุดจากเนื้อเรื่อง ROV จากคลิปก่อนเป็นผู้ทรยศกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูคนที่ซื่อสัตย์กันดีกว่านี่ครับซึ่งเกมที่พี่จะจัดเนี่ยก็คือความซื่อสัตย์อาจจะหมายถึงซื่อสัตย์ต่อองค์กรสถานที่หรือต่อบุคคลก็ได้นี่ฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยพี่ใช้ข้อมูลที่มีและความคิดเห็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าหากใครที่มีคนอื่นนอกจากนี้เนี่ยสามารถเม้นมาได้เหมือนเดิมนี่ฮะไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องมาที่อันดับที่ 10 เอลซู ซึ่งเขาเนี่ยจงรักภักดีต่อบ้านเกิดตัวเองคือเมืองเมลด้ามากๆนะเพราะว่าเขาเนี่ยเกิดที่นี่นะครับทำให้เอลซูเนี่ยผูกพันและไม่คิดจะทิ้งเมืองนี้ไปไหนเขาเนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะพ่อแม่เนี่ยตายตั้งแต่เด็กแต่โชคดีที่มีภาษีและสวัสดิการของเมืองเนี่ยช่วยเลี้ยงให้เขาเติบโตขึ้นมาเมื่อเขาโตขึ้นนะก็เลยอยากจะตอบแทนโดยการเป็นองครักษ์ปกป้องเมืองเนี่ยเอลซูเนี่ยเป็นคนฉลาดและมีทักษะในการยิงปืนที่แม่นมากนะไม่เคยพลาดเป้าจนทำให้เขาได้รับคำชมจากรัฐบาลและเพื่อนฝูงแต่เมื่อเวลาผ่านไปครับมิลด้าเนี่ยทรุดโทรมไปมากเนื่องจากเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ใช้ขุดแร่อุตสาหกรรมเมื่อแร่นั้นหมดไปนะครับส่งผลให้คนเนี่ยย้ายออกไปหมดบวกกับตอนนี้เริ่มมีกองทัพปีศาจมารุกรานนะรัฐบาลจึงตัดสินใจละทิ้งเมืองเมลดาและได้เกณฑ์เหล่าทหารออกไปหมดเลยนะเพื่อป้องกันศัตรูแล้วก็เบิกทางออกเพื่อหาที่อยู่ใหม่นะครับซึ่งทุกคนทหารทุกคนเนี่ยต้องการจะทำเพราะไม่มีใครอยากอยู่ที่นี่แต่เอลซูกลับคิดต่างนะเขายืนยันที่จะอยู่ที่นี่เพราะนี่เป็นที่ที่เป็นบ้านเกิดของตนสำนึกรักบ้านเกิดสุดๆนะสำหรับอิลซูเนี่ยฮะ sniper สุดเขียวสุดเทพของเรานะครับยิงโดนติดคลิยิงไม่โดนเกาว่าวเลยจ้าต่อมาอันดับที่ 9 เพน่า hero ตำแหน่ง support ตัวนี้เนี่ยเธอจงรักภักดีต่อป่าอาฟาต้าสุดๆเนี่ยครับซึ่งจากเนื้อเรื่องเนี่ยได้กล่าวว่าตอนนั้นเนี่ยอเลสเตอร์ที่ถูกขับออกจากวิหารแห่งแสงได้ทำร้ายลอเรียลนะเพื่อชิงน้ำพุแห่งชีวิตที่ลอเรียลครอบครองอยู่ลอเรียลเสียเปรียบนะได้หนีมาที่ป่าเวอร์โนซึ่งป่านี้เนี่ยเป็นป่าชั้นนอกของอาณาจักรอาฟาต้าที่เพน่าเนี่ยได้อาศัยอยู่นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เพน่าเนี่ยได้ช่วยลอเรียลเอาไว้โดยลอเรียลเนี่ยได้มอบน้ำพุแห่งชีวิตไว้กับเพน่าแล้วตัวเองเนี่ยจะหนีไปที่อื่นเพราะจะทำให้อเลสเตอร์เนี่ยไม่ได้ครอบครองน้ำพุนี้แต่อเลสเตอร์ฉลาดเกินไปครับเขารู้ทันแผนนี้นะส่งผลให้เขาเนี่ย attack โจมตีทั้งสองเพน่าจึงตัดสินใจนะดื่มน้ำพุแห่งชีวิตอันนั้นเมื่อดื่มนะส่งผลให้เธอเนี่ยได้รับ ability ในการฟื้นฟูเลือดเธอก็ฮิวให้ลอเรียลนะจนสุดท้ายเอาชนะอเลสเตอร์มาได้นะซึ่งลอเรียลเนี่ยได้ชวนเพน่าให้เข้าร่วมกับวิหารแห่งแสงแต่เพน่าปฏิเสธนะเพราะเธอเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องป่าอาฟาต้าแห่งนี้เป็นไงล่ะสำหรับน้องเพน่าสุดสวยตัวนี้กระจงของเรานะคือ hero ในอาณาจักรอาฟาต้าเนี่ยจะมี mindset ในการปกป้องป่าหมดเลยนะจริงๆมันจะมีตัวอื่นด้วยแต่พี่เนี่ยแบบเอาตัวที่แบบเห็นชัดๆมานะต่อมาอันดับที่8 Astrid Raz และ Valheim ย ทั้ง 3 คนนี้นะภักดีต่อกษัตริย์เทนสุดๆเลยนะฮะมาเรามาเริ่มที่แอสทริดก่อนนะครับแอสทริดเนี่ยเธอคือผู้สืบทอดคนสุดท้ายของตระกูลโรสที่เก่าแก่ด้วยภาระอันหนักอึ้งที่ต้องแบกรับในการสืบทอดตระกูลนะทำให้แอสทริดเนี่ยตัดสินใจสวามิภักดิ์ต่อกษัตริย์เทนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเทนเพิ่งขึ้นเป็นกษัตริย์ใหม่ๆใช่ไหมครับทำให้แอสทริดเนี่ยถูกนินทาว่าร้ายต่างๆว่าตัวเองลดตัวไปทำไมตัวเองก็เป็นชนชั้นสูงอะไรแบบนี้แต่แอสทริดไม่สนใจนี่ฮะซึ่งเทนก็เห็นน้ำใจอันนี้ก็ได้แต่งตั้งให้แอสทริดเนี่ยเป็นดัชเชสคนแรกของอาณาจักรนอร์แมนทำหน้าที่ปกป้องดินแดนของตนนะครับแล้ว2คนนี้เนี่ยคือมีความสนิทกันนะเนื้อเรื่องในตอนแรกเราไม่รู้ว่าแอสทริดกับเทนเนี่ยคือมี something กันหรือเปล่าแต่จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าแอสทริดนี่แหละจะเป็นราชินีในอนาคตของอาณาจักรนอร์แมน เริ่มต้นด้วยความภักดีแล้วกลายเป็นความรักโอ้โหคือแบบเนื้อเรื่องความรักแบบเจ้าหญิงกับกษัตริย์ hero ตัวถัดมาคือแรสนะครับซึ่งเขาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของเทนเลยเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับคำสั่งจากกษัตริย์เทนให้แฝงตัวเป็นสายลับในกองทัพฟอร์เรนด้วยความสามารถเหนือมนุษย์และหมัดที่ทรงพลังเนี่ยทำให้เพต้าไว้ใจนะจนแต่งตั้งให้แรสเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยจู่โจมแต่สุดท้ายนะเพต้าก็รู้ว่าแรสเนี่ยเป็นไส้ศึกก็เลยคิดจะฆ่านะแต่โชคดีที่แรสเนี่ยหนีออกมาได้แต่ก็เกือบตายนะแล้วแรสเนี่ยก็กระเสือกกระสนมาถึงปราสาท Inception ของกษัตริย์เทน กษัตริย์เทนก็พาแรสไปหาลอเรียลนะเพื่อรักษานอกจากกลับมาเป็นปกติแล้วเนี่ยแรสก็มีพลังที่มากขึ้นด้วยนะครับซึ่งคิดดูนะว่าแรสเนี่ยคือจงรักภักดีขนาดแบบยอมเสียสละชีวิตของตนนะเพื่อแบบแฝงเข้าไปในฝั่งศัตรูอะโอ้โหคือสุดยอดมากๆ loyalty สูงสุดนะสำหรับแรสนะฮะและ hero ตัวสุดท้ายของอันดับที่ 8 ก็คือวาวไฮนั่นเองนะครับเนื้อเรื่องของวาวไฮเนี่ยจะไม่เยอะมากนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยวาวไฮเนี่ยเป็นผู้บัญชาการกองทัพนักล่าปีศาจซึ่งเป็นหน่วยที่ได้รับความร่วมมือระหว่างสหพันธรัฐอิสระอาณาจักรนอร์แมนและสภาเวทมนต์นะครับแวนเนี่ยเป็นคนมาดนิ่งๆเท่ๆ cool ๆใช่ไหมครับซึ่งเนื้อเรื่องของความ loyalty ต่อกษัตริย์เทเนี่ยได้บอกว่าวาวไฮเนี่ยได้นำคนจากดินแดนแสนไกลเนี่ยมาสวามิภักดิ์ต่อกษัตริย์เทนนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจากเนื้อเรื่องของเทนดังนั้นพี่ก็เลยเอามารวมอยู่ในเซตนี้ด้วยต่อมาอันดับที่ 7 เซฟิสคริสนา ทั้งสองคนนี้ loyalty ต่อใครครับทุกคนคงจะได้คำตอบคนคนนั้นก็คือมาจ้านั่นเองเนี่ยครับมาเรามาเริ่มที่เซฟิสก่อนนะเขาเนี่ยเป็นเทพแห่งความเงียบที่นำจุดจบมาสู่ทุกชีวิตและเป็นผู้จัดระเบียบโลกใต้พิภพเนี่ยฮะนิสัยของเขาเนี่ยเป็นคนแบบปากพล่อยๆแรงๆด่าไม่สนใครนะครับซึ่งความภักดีของเซฟิสต่อมาจ้าเนี่ยเขาภักดีมาตั้งแต่ตอนอยู่ที่เวด้าแล้วนะพอมาจ้ามาอยู่ที่นี่นะครับเขาก็กลายเป็นทหารคนสนิทที่มาจ้าเนี่ยไว้ใจมากซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามาจ้าเนี่ยได้มอบหมายให้เซฟิสเนี่ยตามติดไฮยาเตะไปหาเศษเสี้ยววิญญาณที่หุบเขาวายุเห็นไหมถึงขั้นมอบหมายภารกิจที่สำคัญขนาดนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มาจ้าเนี่ยไว้ใจมากเพราะว่าในฝั่งผู้คุมกฎของล็อกไฮเนี่ยมันจะมีการแข่งขันกันอยู่ระหว่างมาจ้าและวีราเนี่ยฮะบอกเลยลูกน้องใครลูกน้องมันนะอีกตัวก็คือคริสแนกนี่ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเนื้อเรื่องโคตรน้อยเลยนะครับแต่ที่รู้มาเนี่ยเรารู้มาจากเนื้อเรื่องเสริมของอิชา บวกกับข้อมูล Data ที่พี่ไปหามาสเปะสปะมากเลยก็คือคริสแนกเนี่ยเขาเป็นผู้ทรงสารแห่งความตายเป็นมือสังหารในเงามืดที่ภักดีต่อนายของมันผู้เดียวเท่านั้น ซึ่งนายคนนั้นก็คือมาจ้านั่นเองนะเพราะว่า2คนนี้ได้ทำพันธสัญญาปีศาจแบบอบิสคำสั่งของมาจ้าเนี่ยคริสแนกสามารถรับรู้ได้อัตโนมัติเลยนะไม่ต้องพูดไม่ต้องสั่งแค่คิดทำตามทันทีนะฮะโหดจัดประหลัดจิกเหลือเกินนะซึ่งในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเห็นไหมในตอนที่แบบซิลพลาดแล้วคริสแนกเกือบโจมตีเทวนัสได้นะโอ้โหนั่นถ้าไม่มีอิฟเน็ตมา save เนี่ยเทวนัสอาจจะเจ็บหรือตายคดีพลิกเลยนะฮะนิดเดียวเท่านั้นต่อมาอันดับที่ 6 มาหลอกมาจ้า ซึ่ง2คนนี้เนี่ยภักดีต่อราชาปีศาจวอลคาร์ดนะฮะเรามาเริ่มที่มาหลอกก่อนนะเขาเนี่ยเป็นจอมปีศาจแห่งอบิสเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและมีสายเลือดปีศาจบริสุทธิ์เขาเนี่ยเป็นคนที่กระดูกแข็งที่สุดของอบิสนะครับในช่วงเวลาที่วอลคาร์ดหายไปเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนที่สืบทอดบัลลังก์ต่อซึ่งตอนเรียนที่เวด้าหรือวิหารแห่งแสงเนี่ยมาหลอกอะภักดีต่อวอลคาร์ดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะพอวอลคาร์ดมาที่ล็อกไฮม์ก็เลยตามมาเนี่ยและพอมาถึงจุดเปลี่ยนตอนที่เทวนัสเนี่ยยิงศรเดียวเข้าสู่หัวใจของวอลคาร์ดฝั่งล็อกไฮเหวอกันหมดนะครับแต่มาหลอกเนี่ยตัดสินใจเอาร่างของวอลคาร์ดแล้วก็หนีออกมาทันทีถึงแม้ว่าจะแพ้สงครามนะแต่เป็นครั้งแรกที่กองทัพอบิสเนี่ยสามารถครอบครองพื้นที่ในอาซานอร์ได้และมาหลอกก็ถูกแต่งตั้งเป็นผู้นำคนต่อไปแต่ตัวของมาหลอกเองเนี่ยไม่ได้เก่งรอบด้านเหมือนวอลคาร์ดดังนั้นเขาก็เลยแบ่งอำนาจบริหารให้กับวีร่าคนรักของตนและนาคลอสนักทหารคนสนิทช่วยกันปกครองอบิสและตัวของเขาเองเนี่ยก็แบบไปฝึกฝนการต่อสู้การรบอะไรแบบนี้เนี่ยฮะต่อมาคือมาจ้าตัวนี้พูดได้นะว่าเป็นทั้งความรักความภักดีเป็นทุกอย่างเพราะมาจ้าเนี่ยเนื้อเรื่องของเธอคือเนื้อเรื่องเส้นหลักของเกมนี้เลยนะครับตั้งแต่เธอเนี่ยเป็นอดีตเทพีที่เป็นผู้นำของวิหารแห่งแสงที่แบบยืนหยัดต่อความยุติธรรมมากมายซึ่งเธอกับวอลคาร์เนี่ยน่าจะชอบกันมาก่อนที่มาจ้าเนี่ยจะได้รับตำแหน่งเนี่ยแต่ด้วยความคิดที่ต่างกันนะมาจ้าเนี่ยคือมุ่งไปทางแสงอย่างเดียวแต่วอลคาร์เนี่ยคิดว่าแสงเนี่ยไม่โอเคเขาเลยแบบไปหาศิลาดำแล้วค้นพบพลังความมืดเนี่ยครับแล้วก็วอลคาร์เนี่ยดันไปฆ่าอาจารย์เบรนไงตอนที่แบบมาจ้าเนี่ยเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งอยู่อ่ะพอสองคนนี้เป็นแฟนกันดังนั้นมาจ้าก็เลยแบบโดนตัดสินทันทีว่าสมรู้ร่วมคิดกับกบฏนะเธอก็เลยโดนไปขังความทนทุกข์ทรมานที่อยู่ในคุกนั้นนะครับไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีนะทำให้เสียเสี้ยววิญญาณของวอลคาร์ที่อยู่ในตัวเธอที่วอลคาร์ได้ให้ก่อนจะหนีไปเนี่ยปลุกความ dark ของมาจ้าขึ้นมานะมาจ้าเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะแล้วก็หนีออกจากคุกแล้วไปอยู่กับล็อกไฮม์และเหมือนที่บอกครับเกิดจากที่เทวนัสเนี่ยฆ่าวอลคาร์ได้สำเร็จในสงครามครั้งแรกนะครับมาจ้าที่ไม่อยู่ในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแบบอยากจะฆ่าราชินีเอลฟ์เพราะว่าไปฆ่าคนรักของเธอเนี่ยเธอใช้ชีวิตด้วยความโกรธแค้นมาตลอดแล้วสั่งบุกอาณาจักรอาฟาต้าไม่พักเลยนะแบบทหารหลอนไปเป็นร้อยปีนะฮะและจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาจะทำให้เรารู้ว่ามันมีหนทางที่ทำให้วอลคาร์เนี่ยคืนชีพขึ้นมาได้มาจ้าก็แบบเหมือนลิงโลดเลยนะตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ยมาจ้าทำอะไรไม่ถูกแล้วจากเป็นผู้คุมกฎเท่ๆ cool ๆนิ่งๆร้ายๆโหดๆใช่ไหมพอเจอแบบร่างเงาของวอลคาร์ดมาจ้าทำอะไรไม่เป็นเลยครับเปรี้ยทันทีนะคือแบบความดีใจว่าแบบแฟนกลับมาแล้วนะครับและสุดท้ายนะก็เกิดเนื้อเรื่องขึ้นมากมายจากการคืนชีพของราชาและราชาปีศาจก็กลับมาแล้วนะครับอันนี้คือพี่มองแบบนี้เพราะวอลคาร์ดเป็นราชาด้วยมั้งคือแบบความรักมันต้องมาพร้อมความภักดีก็เลยเอามาจ้ามาจัดด้วยนะฮะต่อมาอันดับที่5ซีเนียล เขาคนนี้นะภักดีสุดๆต่อเวด้าและราชินีอิลูเมียนี่ครับซีเนียลมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับการอุทิศตนอย่างมากของเขาได้ดึงดูดความสนใจของราชินีและพระนางก็ได้สนับสนุนเขาด้วยนะครับมือขวาของเขาเนี่ยถือค้อนแห่งการลงทัณฑ์และมือซ้ายของเขาก็คือถือคำพยากรณ์ของเทพเจ้านะครับซีเนียลเนี่ยมีทั้งความอดทนความภาคเพียรความศรัทธาความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับด้วยคุณสมบัติที่เพียบพร้อมขนาดนี้เนี่ยทำให้ราชินีประทานปีกทั้ง6ให้เขาซึ่งด้วยปีกนี้แหละทำให้ซีเนียลสามารถวาร์ปไปวาร์ปมาได้นะครับคือแบบปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วปลายเลยครับด้วยแรงรักทะยานโลดไปนะครับแม้จะสาหัสจะหนักหนาก็ยังไม่ท้อแต่จะขอเดินหน้าไปนะฮะอันนี้เด็กๆของอีหยังว่ะอันนี้จะเป็นเนื้อเพลงนะครับใครอยากรู้อะไรไป search นะจ๊ะเป็นเพลงที่พี่ชอบมากเนี่ยและต่อมานะครับกองทัพปีศาจเนี่ยได้โจมตีวิหารบนยอดเขาราชินีอิลูเมียจึงได้ตัดสินใจปรากฏตัวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กองทัพแต่นี่นะครับเป็นแผนดักตบของเซฟิสและนาครอสนะครับคือดักรอที่จะฆ่าราชินีอยู่นะครับและในขณะนั้นเองครับซีเนียลได้วาร์ปมาช่วยราชินีได้ทันเวลานะเขารับการโจมตีทั้งหมดเอาไว้นะครับคือกองทัพปีศาจอึ้งไปเลยเนี่ยในจังหวะนี้แหละก็เปิดโอกาสให้ไอริสนะครับเฉือนปีกของมาหลอกนะครับหลังจากนั้นซีเนียลก็เป็นตำนานและได้รับตำแหน่งผู้บังคับบัญชาการของวิหารแห่งแสงเหมือนกับยอนซีเนียลเนี่ยเป็นคนจิตใจดีแล้วเป็นคนดีมากนะจากเนื้อเรื่องของลูอี้จะทำให้รู้ว่าเหมือนซีเนียลจะเป็นคนเดียวที่ดีกับเธอนะเพราะตอนนั้นแบบลูอี้โดนรังเกียจโดนไม่ชอบอะไรแบบนี้นะเห็นไหมคนดีจริงๆต่อมาอันดับที่4บาวดัมซิล ทั้งสองคนนี้นะภักดีต่อราชินีเทวนาสุดๆเรามาเริ่มกันที่ซิลก่อนนะครับเขาเนี่ยเป็นวิญญาณแห่งธาตุลมที่มารวมกันสามารถสร้างพายุและทำให้ลมเนี่ยกลายเป็นมีดที่แหลมคมเฉือนศัตรูได้นะครับในสงครามนับครั้งไม่ถ้วนเนี่ยเขาก็ได้สังหารศัตรูไปมากมายและได้รับคำชมทั่วดินแดนแต่ซิลเนี่ยปฏิเสธตำแหน่งการปกป้องอาณาจักรอาฟาตาจากราชินีเทวนาสเนี่ยเนื่องจากตัวเขาเป็นสายลมที่ชอบความอิสระนะครับถึงจะไม่รับตำแหน่งแต่เทวนาสก็ยังเคารพการตัดสินใจแล้วก็เชื่อใจซิลนะเพราะว่าก่อนที่พระนางจะหลับไหลเนี่ยพระนางได้อนุญาตให้ซิลเนี่ยเป็นอิสระแล้วเขาก็หายไปจากความสนใจของผู้คนแต่ทว่าในวันแรกที่ราชินีนะครับตื่นขึ้นมาอีกครั้งนะครับซิลก็เป็นคนแรกนะครับที่อยู่ต่อหน้าพระนางนะเพราะเขาไม่ได้ไปไหนเลยเว้ยเขาแบบเฝ้าเคียงข้างพระนางแบบนั้นเป็นเวลาพันปีโอ้โหเสียสละอิสรภาพที่ตัวเองต้องการมานานนะเพื่อทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดและนี่นะคือวิธีตอบแทนความเชื่อใจของพระนางนะครับเห็นไหมสุดยอดจริงๆนะและจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาจะทำให้เราเห็นว่าต่างคนเนี่ยต่างไว้ใจกันนะเพราะว่าในศึกครั้งนี้มันฉุกละหุกราชินีเทวนัสไม่สามารถเตรียมทัพได้เหมือนครั้งแรกนะคือครั้งนี้เนี่ยพระนางตื่นมาเหมือนต้องออกรบเลยนะแล้วซิลคนนี้นะเป็นคนที่ราชินีเลือกให้อยู่เคียงข้างพร้อมต่อสู้กับพระนางเนี่ยถึงแม้ว่าจะพลาดโดนทิแนกจุกไปบ้างแต่โชคดีที่ครั้งนั้นเนี่ยมีอิฟเน็ตนะ save ราชินีเทวนัสไว้ได้ทันนะถ้า save ไม่ทันเนี่ยราชินีอาจจะโดนฆ่าเกมพลิกกันเลยเนี่ยฮะและ hero ตัวถัดมาก็คือบาวดัมนะฮะเขาเนี่ยเป็นเผ่าเซนทอร์ที่แข็งแกร่งและป้องกันความมืดที่ย่างกลายเข้ามาด้วยเสาโทเทมในมือเนี่ยเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นอมตะทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่มีเซนทอร์คนอื่นเหลืออีกแล้ว ซึ่งฝีมือการรบของเขาเนี่ยสุดจัดประหลัดบอกนะบอกเลยเพราะว่าจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยบาลดัมเป็นหนึ่งในทหารแนวหน้าคนสำคัญที่เทวานัสเนี่ยไว้ใจให้รบคู่กับอิฟเน็ตเป็นตัวแท้งแนวหน้าเนี่ยฮะแล้วจากการต่อสู้กับกองทัพหนอนและกองทัพฟอร์เรนเนี่ยโอ้โหบอกเลยคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะแล้วเหตุการณ์ย้อนไปหลังจากนั้นครับความเชื่อใจนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งนี้เพราะว่าจากสงครามครั้งแรกเนี่ยบาลดัมก็เป็นหนึ่งในองครักษ์ที่เคยร่วมรบกับราชินีมาก่อนเห็นไหมมีความจงรักภักดีสุดๆต่อมาอันดับที่3เอนโซ เขานับเกิดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับและได้รับการสั่งสอนจากคนในวิหารตั้งแต่เด็กทำให้เอนโซเนี่ยมีความเชื่อและความศรัทธาต่อวิหารแห่งแสงและราชินีอิลูเมียนะครับแล้วเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำให้โลกนี้เนี่ยเข้าสู่หนทางสว่างเท่านั้นเพื่อจะบรรลุเป้าหมายนี้นะครับเขาได้ใช้ชีวิตแบบนักบวชและฝึกฝนร่างกายและจิตใจของตนอย่างหนักด้วยความภักดีเบอร์นี้ความเก่งเบอร์นี้นะทำให้เขาเนี่ยมีผลงานที่โดดเด่นจนได้รับการเลื่อนขั้นนะแล้วได้รับอภิสิทธิ์ในการเข้าพิธีล้างบาปเพื่อเป็นนักบุญซึ่งนักบุญเนี่ยจะมีหน้าที่ในการลงโทษผู้ผิดนะครับลงโทษพวกนักโทษของวิหารอะไรแบบนี้แหละการลงโทษก็คือใช้อาวุธฟาดฟาดฟาดเนี่ยครับซึ่งการฟาดนี่แหละทำให้เขารู้ตัวเองว่าเขาเนี่ยชอบเลือดชอบความรุนแรงชอบฟาดศัตรูชอบฟาดไอ้พวกปีศาจพวกนี้นะฮะและเมื่ออยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นเขาได้รู้ว่าวิหารเนี่ยมีศัตรูอยู่หนึ่งตัวที่ต้องการจะจัดการนั่นก็คือผู้ทรยศที่บุกหอคอยมังกรที่เกาะมอซึ่งอันนี้ก็รู้นะก็คือฮายาเตะนั่นเองนะครับซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของเอนโซเนี่ยทำให้เรารู้ว่า2คนนี้มีการต่อสู้กันนะแต่ฮายาเตะเนี่ยหนีไปได้ซึ่งไทม์ไลน์น่าจะอยู่ในระหว่างเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาตอนต้นเนี่ยฮะเราจะเห็นได้ว่าเอนโซเนี่ยยอมทำทุกอย่างนะเพื่อหนทางแห่งแสงแล้วบวกกับเขาเนี่ยชอบด้วยไงได้ฆ่าฟันได้ฟาดปีศาจอบิสอย่างถูกต้องเพื่อกำจัดศัตรูของวิหารนะฮะซึ่งคนแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าวิหารต้องมีเอาไว้นะเพราะว่าถ้าคนที่แบบไม่กล้าทำอะไรเลยเนี่ยวิหารก็จะแบบไม่สามารถกำราบผู้ที่อยู่ในอานัตได้เนี่ยฮะซึ่งเอนโซเนี่ยเป็นคนที่แบบปล่อยรังสีอำมหิตมาตลอดเวลานะจะได้เห็นกันในเนื้อเรื่องเสริมนะการหัวเราะครั้งสุดท้ายที่พี่ได้ทำนะบอกเลยพี่ยังกลัวเสียงหัวเราะตัวเองนะแบบ <laughs> น่ากลัวจังเลยอะไรแบบนี้นี่ฮะต่อมาอันดับที่2ซาต้า ซาต้านะภักดีต่อต้นไม้โลกสุดๆนี่ครับเขาเนี่ยคือเผ่าดาร์กวิงที่ต้นไม้โลกละทิ้งเนื่องจากในอดีตเนี่ยเผ่าของเขาทำหน้าที่ปกป้องต้นไม้โลกที่ป่าเอลโบนใช่ไหมครับแต่บรรพบุรุษของเขาเนี่ยถูกความมืดที่อยู่ด้านใต้ดินเนี่ยกัดกินและความมืดนั้นนะมันส่งต่อมาสู่ลูกหลานของเผ่านี้ด้วยนะทำให้แบบต้นไม้โลกละทิ้งนะครับทำให้เผ่าของซาต้าเนี่ยต้องพเนจรไปเรื่อยๆไม่มีหลักแหล่งอย่างลำบากแล้วในที่สุดพ่อของเขาเนี่ยก็ไปตกลงกับเวด้านะว่าแบบขออยู่ที่นี่แต่มีข้อแม้หนึ่งอย่างก็คือทุกคนเนี่ยต้องใส่ห่วงที่มือเพื่อป้องกันพลังความมืดส่งผลให้ทุกคนเนี่ยบินไม่ได้นะเป็นเผ่าที่น่าสงสารนะเหมือนแบบโดนกระทำทุกคนรังเกียจเพราะมีพลังความมืดในตัวอะไรแบบนี้นะครับซึ่งซาต้าเนี่ยก็แบบอยู่ด้วยความแบบเราต้องอดทนต้องอดทนต้องอะไรแบบนี้ก็เอ็นดูนะแต่เขาเนี่ยข้อดีคือเขาเนี่ยมีความคล่องแคล่วแล้วก็มีฝีมือการต่อสู้พอตัวส่งผลให้เขาเนี่ยได้รับเลือกให้ไปเป็นทหารที่วิหารและต่อมาเนี่ยก็ได้ออดิชั่นเข้าไปในกลุ่มนักล่าแห่งแสงที่ประกอบไปด้วยลาวิลลูอี้นะครับแล้วก็มีทูเลนเป็นหัวหน้าโดยเขาเนี่ยไปดิวกับทูเลนว่าถ้าเขาทำภารกิจนี้สำเร็จเนี่ยขอให้วิหารเนี่ยปลดปล่อยพันธนาการให้คนทั้งเผ่า ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีภารกิจมากมายนะแต่ภารกิจที่แบบเราเห็นกันใน cinematic เปิดตัวก็คือการตามล่าศิลาดำนี่ฮะและในการเปิดตัวซาต้าเนี่ยทำให้เห็นว่าซาต้าไปเจอเสาวิญญาณที่ทำให้เขาคลั่งนะแต่โชคดีที่ไบรท์เนี่ยมาช่วย คิดดูนะขนาดแบบเขาถูกต้นไม้โลกละทิ้ง ขับไล่จนต้องพเนจรไปแบบนั้น แล้วโดนใส่ห่วงไม่ให้บินอ่ะคือเขาต้องทำตามคำสั่ง แล้วพอสุดท้ายนะสั่งให้วิหารช่วย เพื่ออะไรเพื่อจะกลับไปปกป้องต้นไม้โลกอีกครั้งดูดิ loyalty ขนาดไหนนะภักดีสุดๆสำหรับซาต้านะและสุดท้ายนะครับ hero ที่ภักดีที่สุดในเนื้อเรื่องนั่นก็คือเวเรสซึ่งความภักดีนี้เนี่ยก็คือภักดีต่อคิวเลนผู้เป็นอาจารย์ขององค์กร Shadow Hand นั่นเองนะเวเรสเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญขององค์กร Shadow Hand นะครับซึ่งมีคิวเรนเป็นอาจารย์ที่เธอนับถือและคอยดูแลเธอมาตลอด เมื่อเอมิลี่เนี่ยได้ทำการทรยศองค์กรเมื่อ 3 ปีก่อน ส่งผลให้คิวเรนเนี่ยต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากและเผชิญกับแรงกดดันจากหลายด้าน ซึ่งเวเรสที่อยู่กับคิวเรนตลอดเวลาเนี่ยรู้ดีว่าคิวเรนเนี่ยชอบเอมิลี่นะเพราะเอมิลี่เก่งและชอบพูดถึงบ่อยๆ แต่พอพูดทุกวันพูดทุกวันเปรียบเทียบทุกวันอ่ะมันทำให้เราแบบเกลียดนะส่งผลให้เธอเนี่ยเกลียดเอมิลี่เข้ากระดูกดำเลยเนี่ยและบวกกับเรื่องที่เอมิลี่เนี่ยทรยศหนีไปและแบบทำให้อาจารย์สุดที่รักของเธอเนี่ยต้องมาตกระกำลำบากต้องมาแบบตอบคำถามนู่นนี่นั่นอีกเธอเกลียดเอมิลี่เข้าไปอีกเนี่ยครับซึ่งเรื่องนี้นะทำให้เวเรสเนี่ยตัดสินใจทำพันธสัญญากับวีราเพื่อแลกกับพลังที่แข็งแกร่งจากความมืดมิดคิดดูนะเธอยอมทำทุกอย่างนะเพื่อให้อาจารย์คนนี้เนี่ยเห็นว่าเธอเก่งบ้างให้อาจารย์คนนี้เห็นนะว่าแบบเธออยู่ตรงนี้นะเว้ยทำไมพูดถึงแต่เอมิลี่ซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมของเวเรสเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าการทำพันธสัญญากับวีราเนี่ยเวเลสเนี่ยเสี่ยงชีวิตมากๆเลยนะพอทำเสร็จเธอก็แบบต้องนอนพักอะไรแบบนี้นะแล้วความพีคมันอยู่ที่อะไรครับมันอยู่ที่เวเลสเนี่ยหลุดปากถามคิวเลนว่าศิษย์พี่เอมิลี่เคยทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าสิ่งที่คิวเลนตอบมาคืออะไรรู้ไหมเอมิลี่ไม่เคยทำเพราะเอมิลี่เนี่ยมีค่ามากกว่าที่ต้องมาเสี่ยงตายแบบนี้คือใครได้ฟังแบบรู้สึกโคตรแย่แล้วนะคือเวเลสก็แบบโมโหเกือบจะฆ่าคิวเลนทิ้งนะเพราะว่าในตอนนี้หลังจากที่เธอได้พลังที่แข็งแกร่งนี้มานะคิวเลนพูดเองว่าเธอเนี่ยเก่งกว่าศิษย์พี่เอมิลี่แล้วนี่ฮะคือพูดให้ฟังแค่นี้นะมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าเวเรสเนี่ยอาจจะแบบหลงรักแล้วก็ภักดียอมเสี่ยงชีวิตทุกอย่างเพื่อแค่อยู่ในสายตาของคนที่เธอชอบเท่านั้นเองอะคือมันเป็นความภักดีผสมความรักที่พี่ว่ามันยิ่งใหญ่มากส่งผลให้ตอนที่เธอรู้ว่าเอมิลี่ไม่เคยทำเพราะคิวเรนกลัวเอมิลี่ตายเนี่ยเกือบจะฆ่านะว่าเหมือนแบบรักมากหึงมากนะอะไรประมาณนี้เนี่ยแต่ตอนนี้บอกเลยว่าสถานการณ์เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะด้วยความจงรักภักดีที่มีต่อคิวเรนและองค์กรมันส่งผลให้เธอเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญและพี่คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็นด้านต่างๆของเวเรสให้มากขึ้นเนี่ยฮะอาจจะหลงรักตัวนี้เพิ่มนะเหมือนที่บอกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยพี่จัดเพราะแบบมันรู้สึกว่ามันต้องทำขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสนุกกันไหมนะสำหรับการจัดอันดับ hero ของพี่ในวันนี้นะฮะก็เหมือนที่บอกว่าข้อมูลเนี่ยคือเอาจากความคิดเห็นส่วนตัวเยอะเลยแหละแล้วก็ข้อมูล Data ที่พี่มีในตอนนี้ถ้าหากใครเห็นว่าเอ้ยมีตัวอื่นที่มีความจงรักภักดีก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะฮะพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้พี่ไปก่อนเนาะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้ด้านล่างเฉพาะช่องทาง YouTube นะครับวันนี้ขอตัวไปเล่นเกมก่อนไปและสวัสดีครับ